สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านตรอกนอง ประทีปวารีราชวิทยา โรงเรียนเล็กในป่าใหญ่ ห้อมล้อมไปด้วยทิวทัศน์บรรยากาศที่สวยงามของเทือกเขาสะบาป ป่าไม้ที่ให้ความร่มรื่น เย็นใจ และสวนผลไม้ออร์แกนิกของโรงเรียนที่ให้ผลผลิตเพื่อการบริโภคและจัดจำหน่ายในทุกๆปี ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านตรอกนอง มีผู้บริหารสถานศึกษา คือ นางสุวรรณี เชยสมบัติ พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจากสาขาวิชาต่างๆ ครบชั้นเรียน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านตรอกนอง เย้
โรงเรียนบ้านตรอกนอง มีอาคารเรียนสองหลัง อาคารประกอบต่างๆ แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นสถานศึกษาขยายโอกาสขนาดกลาง ที่พร้อมรับและให้บริการทางการศึกษากับผู้เรียนทุกประเภท โรงเรียนบ้านตรอกนองดำเนินการจัดการศึกษาภายใต้คอนเซ็ปต์ เรียนสนุก ปลุกพลังความคิด สร้างทักษะชีวิต มีจิตคุณธรรม เพื่อผลิตนักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ และกลับมาพัฒนาถิ่นฐานบ้านเกิดของตน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของครูผู้สอนที่อยากเห็นนักเรียนเติบโตด้วยวิถีการดำเนินชีวิตที่นักเรียนเลือกเอง บนครรลองคลองธรรมที่ถูกต้อง มีคุณภาพชีวิตที่ดี เราจึงมุ่งเน้นการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนได้ความรู้ที่ใกล้ชิดกับโลกความเป็นจริง ให้เขาเห็นคุณค่าของการศึกษา ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning นำรูปแบบการสอนร่วมสมัยมาประยุกต์ใช้ ฝึกฝนให้นักเรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับนักเรียนในการศึกษาต่อ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นฐานในการสร้างอาชีพ โดยมีการดำเนินงานส่งเสริมทักษะอาชีพ ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ อาทิ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ในกิจกรรมเกษตรกรน้อย กิจกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร โครงการทำดอกไม้จันทน์เพื่อการอาชีพ โดยนักเรียนโรงเรียนบ้านตรอกนอง มีพื้นฐานในการเกษตรกรรมที่ดี โรงเรียนจึงเห็นแนวทางในการพัฒนาให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี จากทักษะที่นักเรียนมี และยังได้รับการส่งเสริม สนับสนุนจากครูภูมิปัญญาท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มแข็ง ทักษะชีวิตที่ดีเป็นสิ่งที่เราพยายามปลูกฝังให้เกิดมีขึ้นในตัวผู้เรียนทุกคน เพื่อให้เขาสามารถอยู่ในสังคมได้ทุกรูปแบบ บนพื้นฐานคุณธรรม จริยธรรม โดยผสานความร่วมมือจากบ้าน วัด และโรงเรียน ผนึกกำลังกันดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด อบอุ่น เป็นกันเอง เพื่อพัฒนานักเรียนโรงเรียนบ้านตรอกนอง ให้ดี เก่ง และมีความสุข